คนเฮาก่อนตี้จะไปโต้ษคนอื่น ต้องกึ๊ด ต้องโต้ษตั๋วเองก่อนนะเจ้า เพราะอะหยัง อันนี้จะมายกตั๋วอย่างหื้อฟัง บางคนจ่มหื้อลูกหื้อเต้า บางคนจ่มหื้อลูกหื้อผัว บางคนบ่กึ๊ดย้อนมาหาตั๋วเองอะ ว่าตั๋วเองว่าทำผิดอะหยัง ก่อนตี้จะด่าลูกด่าผัว เฮาต้องกึ๊ดก่อน ก่อนตี้จะสอนลูกสอนผัว เฮาก็ต้องกึ๊ดก่อน ว่าเฮาผิดอะหยังพ่อง เฮามีอะหยังพ่องตี้จะต้องไปสอนคนอื่น <coughs> บางคนน่ะ ลูกเต้าบ่ส่งเงินหื้อ บางทีเปิ้นส่งหื้อแล้วอะ ก็บ่ปอใจ๊ ตั๋วใจ๊เงินเก่ง อันนี้ยกตั๋วอย่างนะเจ้า บางคนก็ไปลักเล่น เล่นอะหยังวะ เล่นหวย เล่นแชร์ เล่นสะปะ เล่น เดี๋ยวนี้สมัยคาสิโนออนไลน์เนาะ กึ๊ดพ่อง กึ๊ดเถิงคนหาเงินพ่องเจ้า อันนี้มีหลายคนเนาะตี้ส่งข้อความมาหาสมศรี เงินบ่ปอใจ๊จะอั้นจะอี้ บางคนก็มาถามกู้เงินกู้ทองสมศรี ทั้งๆ ตี้ตั๋วเองก็ทำงานมีเงินเดือน จะหื้อสมศรีจ้วยพ่อง ถ้าบ่จ้วยก็กั๋วผัวจะเลิก เออ มีบาก มันเกี่ยวหยังกับสมศรี <laughs> คนเฮาก่อนจะทำอะหยัง คุณต้องกึ๊ดก่อนเจ้า กึ๊ดก่อนนะว่า เออ เหมือนเฮาจะไปกู้เงินคนอื่นมา เฮาต้องกึ๊ดก่อนว่าเฮาจะเอาเงินตี้ไหนมาหื้อเปิ้น ใจ้ก่อ บางทีลูกผัวหื้อไปแล้ว ก็บ่ปอใจ๊ เพราะอะหยัง คุณต้องกึ๊ดเถิงก่อน กึ๊ดว่าตั๋วเองอะไปเยียะอะหยังพ่อง เอาเงินไปใจ๊อะหยัง เถิงบ่ปอกิ๋นบ่ปอใจ๊ ป้อแม่บางคนก็เหมือนกั๋น อยู่บ้าน ลูกไปเมืองนอก ญาติปี้น้องไปเมืองนอก ส่งสตางค์มาหื้อใจ๊ ใจ๊ติ๊กติ๊ก บ่สนใจ๋ว่าคนอยู่ตางนั้นจะกึ๊ดจาใด จะใจ๊ เปิ้นหื้อเต้าอั้นก็บ่ปอ เปิ้นหื้อเต้าอี้ก็บ่ปอ ใจ๊ติ๊กติ๊ก ใจ๊สตางค์นั้น บ่กึ๊ดเถิงคนอยู่เมืองนอก อันนี้ยกตั๋วอย่างนะเจ้า บ่ได้ว่าใผนะคะ เอาไปเก็บ เอาไปกึ๊ดเอาเอง ต้องกึ๊ดเถิงคนอยู่ตางเมืองนอกพ่อง กึ๊ดเถิงคนไปหาเงินพ่องเนาะ บางคนผัวไปหาเงิน ส่งมาหื้อ ใจ๊ติ๊กติ๊ก บ่สนใจ๋หรอก คนอยู่เมืองนอกอะ เวลาจะเป๋นจาใด บางคนอยู่บ้าน สมศรีไปบ้านก็อย่างตี้เกยบอกเนาะ หลายกู้หลายคน บางคนเมียก็ไปกู้เงินมา กู้เงินอะหยัง เปิ้นฮ้องอะหยัง เงินรายวันอีกอะ เออ บางคนก็กู้เงินรายวันมา มีหื้อเปิ้น ผัวฮู้ก็เลิกกั๋นละกั๋น อันนี้ก็มาถามกู้เงินสมศรีแหม แล้วสมศรีจะเอาตี้ไหนมาหื้อ สมศรีก็ทำมาหากิ๋น ก็อย่างตี้บอก คนเฮาถ้าคิดจะใจ๊เงิน เฮาต้องคิดก่อน ว่าจะเอาเงินตี้ไหนมาหื้อเปิ้น อย่างไปกู้เงินเปิ้นมา ต้องฮู้ละว่าคุณจะเอาเงินตี้ไหนไปหื้อเปิ้น คุณต้องฮู้ละว่ามันจะเกิดอะหยังขึ้น ใจ้ก่อ สมัยนี้มันบ่มีใผหื้อเงินใผง่ายๆ หรอก ถ้าคนตี้หื้อคุณง่ายๆ คือคนนั้นคือเปิ้นดีกับคุณตี้สุดแล้ว สมัยนี้มันหาเงินยาก ไอ้คนญาติปี้น้อง คนอะหยังเปิ้นฮ้องอะหยัง คนอยู่บ้านก็เหมือนกั๋น คิดเถิงคนหาเงินพ่อง บางคนน่ะโต้ษลูกเต้าบ่ส่งบ่เสีย ลูกเต้าก็ทำมาหากิ๋น หื้อแล้วก็ต้องฮู้จักคิดพ่อง ป้อกับแม่อยู่บ้านก็ต้องฮู้จักคิดพ่อง เงินหื้อไปกิ๋น บ่ใจ้หื้อไปเล่น ถ้าฮู้จักกิ๋น ฮู้จักกิ๋นน่ะ มันก็ปอกิ๋น แต่ถ้าบ่ฮู้จักกิ๋น มันก็ตึงบ่ปอ หาเต้าใดก็ตึงบ่ปอ อยู่บ้านนอก เงินบ้านก็บ่ได้เจ้า ซื้อแต่ข้าว ของกิ๋นก็เก็บผักเก็บป๋า เก็บผักเก็บไม้ต๋ามบ้านก็ได้กิ๋นแล้ว ถ้าคนฮู้จักกิ๋นนะ แต่ถ้าคนบ่ฮู้จักกิ๋นมันก็ตึงบ่ปอกิ๋น หาเต้าใดก็ตึงบ่ปอ แล้วก็มาโต้ษลูกโต้ษเต้า มาแจ้ง เป๋นป้อเป๋นแม่จะไปแจ้ง จะเป๋นป้อเป๋นแม่จะไปแจ้งลูกแจ้งเต้า <coughs> จะไปด่าลูก จะไปแจ้ง อย่าแช่งลูก อย่าแช่งลูกแช่งหลาน เพราะว่ากำป้อกำแม่เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ เป๋นปี้เป๋นน้อง เป๋นปี้ก็ไปแจ้งน้อง เพราะว่าน้องนี่ ปี้กับอ้ายนี่เป๋นป้อเป๋นแม่คนตี้สอง จะไปแจ้งน้อง อันนี้บอกหื้อฟังนะเจ้า ก่อนตี้คุณจะเยียะหยัง คุณต้องมองหาตั๋วเองก่อน กูทำผิดอะหยังวะ สิ่งตี้กูทำนี่มันถูกหรือเปล่าวะ ต้องคิดก่อนว่าตั๋วเองอะทำผิดหรือเปล่า ทำดีหรือทำบ่ดี ถ้าตั๋วเองทำบ่ดี อ่ะ ลูกเต้าเห็น มันจะเจื้อฟังวะ เวลาลูกเต้า เวลาไปสอนลูกสอนเต้า สอนปี้สอนน้อง มันสอนใผบ่ได้หรอกเจ้า เพราะอะหยัง เพราะว่าสิ่งตี้คุณทำมันบ่ดีไง เขาก็ย้อนกลับไป เอ้า มึงยังเยียะได้ กูก็ต้องเยียะได้ ใช่ไหม ป้อกับแม่เยียะได้ ลูกก็ต้องเยียะได้ ถ้าจะสอนลูกสอนเต้า เฮาต้องมาดูตั๋วเองก่อนว่าเฮาผิดหรือเปล่า เฮาทำถูกหรือเฮาทำผิดหรือเปล่า วันไหนว่างเอามือนอนก่ายหน้าผาก แล้วก็คิดว่าตั๋วเองน่ะ ถูกหรือผิด ถ้าตั๋วเองทำผิด ตั๋วเองสอนใผไปสอนไปเต๊อะ มันบ่มีใผฟังหรอก สอนจาใดลูกเต้าก็ตึงบ่ฟัง สอนจาใดปี้น้องก็ตึงบ่ฟัง เพราะอะหยัง เพราะตั๋วเองทำผิด เพราะว่ามันมีตั๋วอย่างหั้นแล้ว ถ้าฮู้ว่าอันไหนมันผิดพลาดก็คิดเสียใหม่ ทำเสียใหม่ มันบ่มีหยังสายเกินไปหรอก คนเฮามันผิดพลาดกั๋นได้ ก็แก้ไขซะต๋อนนี้แหละ ดีแล้ว ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งจะต้องแก้ไข จะไปหื้อละอ่อนมาถอนหงอก <coughs> อันนี้ยกตั๋วอย่างหื้อฟังนะเจ้า อู้หื้อฟัง ถ้าจะไปสอนละอ่อนคนอื่น จะไปว่าคนอื่นมันบ่ได้หรอก เพราะว่าตั๋วเองก็ทำผิดอยู่เนาะ แล้วก็คนตี้มาถามกู้เงินกู้ทองสมศรีนะ มันบ่มีหื้อหรอกเจ้า สมศรีก็ทำมาหากิ๋น ลูกหลาน ลุงป้ารอกิ๋นอยู่บ้านมันเต็มหมด เนาะ อันนี้ก็มาเล่าฟังก็แล้วกั๋น มายกตั๋วอย่างหื้อฟัง ถ้าคุณกั๋วผัว กั๋วลูก กั๋วผัวจะละกะ ก่อนตี้คุณจะเยียะหยัง คุณต้องคิด คนเฮามันต้องคิดก่อนว่าเหตุและผลอะหยังมันจะตามมา ความ ทุกอย่างมัน เปิ้นฮ้องอะหยัง สิ่งตี้คุณทำไปอะ ผลตอบรับมันจะเป๋นจาใด คุณต้องคิดละ เออ ก่อนตี้เฮาจะทำอะหยัง เฮาต้องคิดว่า เออ ผลตอบรับมันต่อไปมันจะเป๋นจาใด กู้เงินคนอื่นมา ทำจ้วยผัวจะละ จะหื้อจ้วยจาใดเนาะ ก่อนตี้คุณจะไปกู้เงินคนอื่น คุณต้องคิดก่อนนะคะ คิดก่อนนะคะ ว่าคุณจะเอาตรงไหนมาหื้อ คนเฮาถ้าบ่มีเงินหื้อเปิ้น เฮาต้องคิดแล้วว่าเฮากู้เงินเปิ้นมา เฮาจะต้องมีตี้หื้อเปิ้นเนาะ เฮาต้องมีเงินหื้อแตนเปิ้น ถ้าบ่มี เฮาจะไปกู้ของเปิ้นมาได้จาใด คนเฮาก่อนจะเยียะหยังก็ต้องคิดนะคะ คิดดีๆ จ้ะ คนสมัยนี้มันหาเงินยาก ป้อแม่ปี้น้อง คนไหนตี้ลูกหลานอะหยังเปิ้นฮ้องหยัง ผัวกับลูกไปต่างประเทศก็ใจ๊เงินก็คิดเถิงกั๋นพ่อง บ่ใจ้ว่านี่นะ จะใจ๊ก็ใจ๊ จะขอบ่ได้ก็ขอ คิดเถิงกั๋นพ่อง อันนี้อู้ลอยๆ นะเจ้า บางทีคนหาบ่ได้ใจ๊ คนใจ๊บ่ได้หา เออ เจ้านี่ก็มาจ่มละ ไปแล้วนะเจ้า <laughs> กิ๋นมาม่า ไปทำงาน